เกษตรปลดหนี้กับโทนี่บุรีรัมย์พี่น้องพี่น้องครับ เพิ่งเลิกงาน นะครับก็กลับมาส่องหอยครับ ส่องหอยรุ่นน้อยคือเก่าครับพี่น้อง ก็มื้อนี้บ่ได้มีคลิปอิหยังพิเศษนะครับเนาะแต่ว่าคันบ่ลงคลิปก็ย้านพี่น้องคิดฮอดครับ ก็เลยนะครับมาส่องหอยนะครับ รู้สึกว่ากินเก่งมากมากนะครับ นั่นมันพากันรุมลำไยนะครับพอดี มันอยู่ใต้ร่มลำไยเนาะครับเนาะพู้นน่ะพู้นน่ะงามงามครับสีเหลืองนะครับ ลำไยหล่นลงมาครับก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เอาไข่นะครับมา ที่เศษเศษเหลือเหลือฟองน้อยน้อยจากการแบ่งขายให้พี่น้องนั่นล่ะครับ ก็เอามาอันใดสั้นสั้นกะล่อนแก่นแล่นก็เอามาค้างไว้ครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่โทรเข้ามานะครับขอแบ่งไข่ แบ่งสายพันธุ์ไปลองเลี้ยงนะครับเนาะ ครับกำลังใหญ่ครับ อันนี้ก็เติมใบชูรสครับพี่น้อง ใบคะน้าเม็กซิกันนะครับ ต้นมันก็อยู่นี่แหละครับ ครับผม บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อัปเดตลูกหอย นะครับเนาะ เตรียมบ่อนะครับ นี่ก็แม่พันธุ์ในอนาคตครับพี่น้อง ครับพี่น้องที่สั่งไข่ก็รอจักครู่เด้อครับผมขอบคุณครับ พี่น้องตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ก็รุ่น รุ่นเดียวกันเด้ครับ <laughs> แต่หากมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ เบิ่งมัน บักใหญ่ก็ใหญ่ไปบักน้อยก็น้อยไป แต่ผมว่าได้ลงบ่อใหญ่แล้วอีกบ่โดนครับ อีกบ่โดน อันนี้ก็ให้หัวอาหารปลาดุกครับเสริมไป อีกบ่โดนครับผม ใหญ่แท้ๆ พู้นพู้น เพิ่นย่างอยู่ข้างล่างพู้น อืม มีความสุขครับพี่น้องครับ เลี้ยงหอยครับ ได้ส่องหอยเบิ่งการเติบโตของเพิ่นนะครับเนาะ ครับ สวยงามพี่น้องเอ้ย สวยงามครับ เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยจากงานแต่ก็สู้ครับพี่น้อง โอ้ ไฟส่องมัน มาชมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ขึ้นกินอาหารครับพี่น้อง สีทองครับ พู้นบางส่วนก็ขึ้นไข่นะครับผม พู้น บักนี้บักเกี่ยว บักเขียดตะปาดอีกแล้ว เดี๋ยวจะโดนจัดการนี่ครับ นี่แหละครับผม โอ้ ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ ผู้ใดน้อสิได้ไข่นี่ ครับผม พู้นกำลังขึ้นไข่ตัวน้อย เอ้า เพิ่นตกใจผมแหม ตกใจผม ตกน้ำตำบักหนึ่ง โอ้ ขอโทษ ขอโทษ มารบกวน พู้นครับ สนิมทอง กำลังขึ้นไข่หลายครับพี่น้อง รอจักครู่จักคราวเด้อครับ อื่นก็สิเก็บส่งอีกหนึ่งเจ้านะครับ ขอบคุณหลายๆ อุดหนุนกันมานะครับ ถามไถ่กันมา ศูนย์แปดหกสามสามเจ็ดเจ็ดหกสี่หนึ่ง ครับผมเบอร์โทรศัพท์ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ พักผ่อนพักผ่อนมื้อนี้เนาะ